ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Sporting Style ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2564 โดยฉบับครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้ เวลาถ่ายทอดสดบวกสนามทีมชาติไทยU23 ปีเอเชีย โดยงานนี้ทางทีมชาติไทย U23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะและก็โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์เตรียมทำภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอลU23 ปีเอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียซึ่งจะมีการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมทีมชาติไทยถูกจัดอยู่เป็นทีมวางอันดับที่ 1 ของกลุ่ม J ร่วมสายกับทางเจ้าภาพมองโกเลียสปป.ลาวและก็มาเลเซีย โดยจะหาทีมแชมป์กลุ่ม 11 กลุ่มพร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มดีสุดจาก 4 จากทั้งหมด 11 กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนปี 65 นั่นเองครับ โดยเวลาโปรแกรมการแข่งขันรอบคัดเลือกของทางทีมชาติไทย 2022 AFC U23 ปี Qualifier อุซเบกิสถานมีดังต่อไปนี้ ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมองโกเลียในวันที่ 25 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ต่อมาทีมชาติไทยพบกับทางสปป.ลาวในวันที่ 28 ตุลาคมเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และนัดสุดท้ายทีมชาติไทยพบกับทางมาเลเซียวันที่ 31 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง 1HD 31 และก็ช่อง AIS Play ครับงานนี้จะเตะกันที่สนาม MFF Stadium กรุงอูลานบาตอร์ประเทศมองโกเลีย ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นต่อมากันดีกว่าครับอัปเดต 41 ชื่อ "แข้งยุโรป" สู่ทีมชาติไทย โดยทีมชาติไทยยุคมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยการเดินหน้าส่งหนังสือทาบทามนักเตะเชื้อสายไทยที่ค้าแข้งยังยุโรปเพื่อดึงตัวเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยโดยตอนนี้มีรายชื่อแล้วทั้งหมด 41 รายประกอบไปด้วยจากประเทศอังกฤษก็คือเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางของทางเลสเตอร์ซิตี้ เบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางออกฟอร์ดยูไนเต็ด จูดสุซับเบล กองหน้าของทางเชลซี นาธานเจมส์กองกลางวัย 16 ปีของเบิร์นลีย์ แล้วก็เคอร์บินเมเร่กองกลางวัย 13 ปีของแมนยู ส่วนฝั่งทางเยอรมันนั้นก็จะมีปัสคาลกองหน้ากึ่งปีกวัย 3 ปีของวิกตอเรียเบอร์ลินอาชิตพลคีรีลมกองหน้าวัย 19 ปีของอาสบวก มาเซล ซิกฮาร์ดกองหน้าวัย 19 ปีของ SC ออชิง จิรพัฒน์ภูมิรินทร์กองหน้าวัย 17 ปีของ FSV แฟรงก์เฟิร์ต กฤษณะภูมิรินทร์ผู้รักษาประตูวัย 16 ปีของ TSG Hoffenheim นัทเมธีสุนทรเดชกองหน้ากึ่งปีกวัย 14 ปีของทาง SG รอตเวสแฟรงก์เฟิร์ต ต่อมาก็จะเป็นโปรตุเกสนะฮะก็จะเป็นชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชกองกลางวัย 20 ปีอยู่ที่เอสเตเรียลและก็สยามแยบกองหน้าวัย 17 ปีอยู่ที่เอสเตเรียล ส่วนว่าฝั่งสเปนนั้นก็จะมีซารีเฟซิก จากผู้รักษาประตูวัย 7 ปีของราเกเนส ชานรงค์พรหมศรีแก้วกองกลางวัย 20 ปีจากทาง AD Union Adref แล้วก็ณัฐกิจบุตรสิงห์กองหน้าวัย 18 ปีจากทาง AD Union Adref ส่วนฝั่งทางประเทศเบลเยียมนะฮะก็จะมีกวินธรรมจิตนันท์ผู้รักษาประตูวัย 31 ปีจากทาง OH ลูเวนแล้วก็โอเว่นชาบรีกองหลังวัย 18 ปีแล้วก็โอเรียนเลเนต 13 ปีจากทาง RSC Anderlecht Academy ส่วนฝั่งทางประเทศนอร์เวย์ก็จะมีอภิพร ทองน้อยปีกขวาวัย 19 ปีจากทางไรเลสตอม มาวินนักอินแวงแบ็กขวาวัย 15 ปีจากทางสตอมก็เซต แดเนียลโจทานซักรากองกลางวัย 13 ปีจากทางไรสตอม ส่วนทางฝั่งเดนมาร์กนั้นก็จะมีอิริกคาวแบ็กซ้ายวัย 20 ปี ลุกซาวิงแบ็กขวาวัย 21 ปีโจทานเข็มดีกองหลังวัย 19 ปีจากโอเดเซ่และก็โพเอนเจเซนแบ็กซ้ายวัย 18 ปีจากทางเวลเจบีเคยอน ส่วนฝั่งสวีเดนนั้นก็จะมีแพทริกกุสตาฟสันกองหน้าวัย 20 ปีจากทาง IF ไซเวียและก็วินเรียนไวเดอร์โซกองกลางวัย 20 ปีจากทางฮัมเบอร์บี้ โอลิเวอร์แกสเบิร์กปีกซ้ายวัย 21 ปีจากทางโทบี้ FK ฟิโอคาราสันกองหลังวัย 19 ปีของทางไซเจโบ SK อาเร็กโบแอมแฮมสันกองหน้าวัย 20 ปีจากทาง FC Academy เฟเดริกโฟเซเลอร์ปีกขวาวัย 17 ปีจากทางดีเจเกเรน IF จกร จันทามรุพรกองกลางวัย 20 ปีจากทางบอสแลน IF และก็โรบินโฮเอมกองกลางวัย 22 ปีจากทาง IFK ส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์นั้นก็จะมีโรนันโพชแมนแบ็กซ้ายวัย 18 ปี อันโตนิโอ บุตเจยากองกลางวัย 19 ปี และก็จิมวันเดอร์บุชฟูลแบ็กวัย 18 ปี ส่วนฝั่งอิตาลีก็จะมีธนชน ชนทองปีกซ้ายวัย 18 ปี เดนิส ฟาเรชอายุ 14 ปี และก็สุดท้ายก็อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ แพทริก แอตโทเนนแบ็คขวาวัย 27 ปีตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ นี่ก็เป็นทั้งหมด 11 รายชื่อนะผมแข้งยุโรปในครั้งนี้ที่ได้กล่าวมานั้นอาจจะมีรูปไม่ค่อยครบนะฮะเพราะว่าบางคนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักเลยถือว่างานนี้มีแข้งลูกครึ่งไทยทั่วทั้งประเทศนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ เรามาดูประเด็นต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวเหงียนดิกไม่ได้ห้ามคัมแบ็กช้างศึกนะ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ที่เวียดนาม VN Express รายงานมาว่าเหงียนดิกไม่ได้ห้ามซิโก้คนนี้กลับไปคุมทีมชาติไทยเขายืนยันถึงความมุ่งมั่นด้วยความเป็นมืออาชีพเอง โดยก่อนหน้าท่ามกลางกระแสข่าวคาดการณ์กันว่าจะมีการกลับไปคุมทีมชาติไทยซึ่งโค้ชซิโก้คนนี้ก็ได้ออกมายืนยันถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของเขาต่อทางฮองอัญญาลายโดยเขาได้บอกว่าไม่เป็นไรฉันยังอยู่ที่นี่อีกนานซึ่งเป็นโพสต์ล่าสุดของทางโค้ชซิโก้พร้อมกับรูปภาพกับผู้เล่นของฮองอัญญาลายซึ่งนั่นถือเป็นความมุ่งมั่นของเกียรติศักดิ์ที่มีต่อฮองอัญญาลายท่ามกลางกระแสข่าวสมาคมฟุตบอลไทยต้องการให้กลับไปเป็นผู้นำของทีมชาติไทยกันอีกครั้งซึ่งณตอนนี้เกียรติศักดิ์นั้นยังอยู่ในเมืองไทยพักผ่อนกับครอบครัวหลังวีลีกปิดฤดูกาลเมื่อมีการถามถึงอนาคตของซิโก้คนนี้เหงียนดิกก็ได้เปิดเผยแล้วว่าไม่ได้ห้ามเขากลับไปเป็นผู้นำของทีมชาติไทยในช่วงเวลานี้การตัดสินใจทั้งหมดเป็นเรื่องของเขาซึ่งเกียรติศักดิ์ยังเป็นสมาชิกของฮองอัญญาลายหากเขาต้องการทำงานให้กับทีมอื่นเขาต้องดูแลฮองอัญญาลายไปก่อนซึ่งเกียรติศักดิ์คนนี้กลับมาเป็นผู้นำของฮองอัญญาลายในช่วงต้นปี 2021 ภายใต้สัญญา 2 ปีเขาไม่ได้ตั้งเป้าที่จะพาฮองอัญญาลายคว้าแชมป์วีลีกแต่ต้องการให้ฮองอัญญาลายนั้นได้ไปเล่นเวทีเอเชียดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้จะใกล้ความเป็นจริงแล้วเมื่อทางซิโก้ได้เปลี่ยนฮองอัญญาลายกลายเป็นเครื่องจักรสังหารโดยการชนะคู่แข่งไปแล้ว 11 นัดไม่แพ้ใครเลยในวีลีกรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนหลังจากการแข่งขันไปทั้งหมด 12 แมตช์อย่างไรก็ตามเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงได้มีการยกเลิกการแข่งขันวีลีกและนั่นทำให้ฮองอัญญาลายเนี่ยพลาดโอกาสคว้าแชมป์ในรอบ 7 ปีในครั้งนี้ ทั้งนี้ฮองอัญญาลายยังลุ้นเป็นตัวแทนของวีลีกเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขัน AFC Champions League 2022 ซึ่งตอนนี้ฮองอัญญาลายนั้นได้แยกทางกับทางผู้เล่นโควต้าต่างชาติของทีมอย่างทางดาเมียลเมโบวิชกองกลางและก็เจรจากับกองหน้าวอชิงตันบรันเดาและคิมดงซูเพื่อขยายสัญญากันต่อไปถึงแม้ว่าตอนนี้โค้ชกิตติศักดิ์อยู่ที่เมืองไทยแต่เขาก็ได้ประชุมออนไลน์เพื่อจะกับเพื่อนร่วมงานนะฮะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับทีมของอัญญาลายในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นโค้ชมืออาชีพของทางโค้ชซิโก้คนนี้ก็จะเป็นต้องอยู่ให้ครบสัญญาที่ทำเอาไว้กับทางฮองอัญญาลายซะก่อนนะหวังว่าวันข้างหน้าจะได้เห็นโค้ชซิโก้กลับมาเป็นกุนซือทีมชาติไทยกันอีกครั้งนะผมเป็นว่างานนี้เหงียนดิกก็ได้พูดเอาไว้ครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยหมายมาโน่โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ